โอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนดึกๆ ขณะนี้ก็ตี 5 สิ 6 โมงแล้วพี่น้อง เสียงหาย <coughs> แหกคิ้วขี้ตาลุกมาคิดเลขคิดหวยให้เขาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิมีทางไปอีกแล้วค่ะ ก็เลยตื่นแต่เช้าค่ะ โอ้ คือว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมาย คือมาปวดกระโตแท้คะ สงสัยสิเป็นนำซอยเวียกเขาหลายเนาะพี่น้อง โอ้ย หวยออกอะไรคะ หวยลาวออก 915 ข้างล่าง 37 ฮานอย พิเศษ 808 ข้างล่าง 09 ปกติ 593 ข้างล่าง 08 VIP 203 ข้างล่าง 05 มีคนถูกไหมคะ ที่ตื่นแต่เช้าสิไปหาว่ามื้อนี้วันอังคารพี่น้อง ที่ไปหาปู่มานั่นแหละ พอไปเบิ่งแล้วก็คันบ่ไปแก้กะจักจั่งใดนะคะ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้พากันอยู่เดึกดอกพี่น้องเอ้ย ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่า แต่กว่าหาสิได้เมือก็ประมาณ 5 ทุ่มนะคะ เมื่อคืน ใส่ละ เมื่อวาน เมื่อวาน อยากคิดหวยนะคะพี่น้องเอ้ย จังซี่ล่ะค่ะ คันไปไสมาไสกะห่วงแต่นำเพิ่นนี่ล่ะค่ะ คันบ่ใส่ใจเพิ่นกะเลาะแจะเลยค่ะ ตกค่ะ โอ้ เทื่อไปไสกะต้องได้ระวังเพิ่นอยู่นะคะ 100 50 เจอำมาลา เจพอลล่ากับเมื่อวานนี่ผมว่าแต่นางอำมาลานั่นแหละเมื่อคืนนี่กะ <laughs> กินแล้วก็ฮ้อนมาในท้องออก ซ้ำแม่ม่านเอาโลด โอ้ย 10 480 050 246 โอ้ย แม่นหลาย โอ้ จักเทื่อ 28 20 โอ้ย เสียงหายค่ะ บัดมื้ออันเพิ่นสิเอาไพ่ไปขึ้นเฮือนย่านี่ก็จักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปพี่น้อง ใจก็อยากไปอยู่นะคะ บ่เคยไปบ้านเขาเจ้า ก็อยากไปเล่นไปเบิ่งไปเที่ยวอยู่นะคะ หรือว่าประเพณีบ้านเขาเจ้าเป็นจั่งใดนะคะ บ้านเพิ่นจักสิอยู่ทางใด เพราะว่าบ่แม่นว่าคนสะหวันนะเขตดอกค่ะ เคยกะคนมาจากทางใด เสถหมวก เสถเมีย เขามาอยู่ในสะหวันนะเขต คือว่าประมาณนี้ 08 09 08 09 บ่มี ไม่มี บ่ถืก บ่ถืกนะคะ โอ้ย เจ็บคีงค่ะ เอาคลิปยังลงไปก็ว่าแต่คลิปล่าสุด คลิปไอ้นั่น มีแต่ผู้ติดเหลืองค่ะ บัดเมื่อก่อนเจ๊อำมาลาติดผู้เดียว บัดเมื่อวานเจ๊อำมาลาบ่ติดค่ะ เป็นเพราะหยังก็บ่ฮู้ สถานที่เดียวกันค่ะ เพลงก็เปิด ก็คล้ายๆ กัน แต่ว่าพอลล่ากับเจ๊ศรีติดค่ะ ยิงแขวค่ะ ลงคลิปฟรีไปซื่อๆ นะคะ 2 4 6 8 10 480 1 2 3 4 5 6 17 39 เลขยัง 1080 0893 บ่ถืกนะคะ ลาวไป ไปใส่กะห่วงแต่นำเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ไปใส่กะได้ บ่อิสระ ไปอยากม่วนอยากซื่น ลางเทื่อกะไม่เต็มที่ค่ะ ห่วงแต่ก้อยหอยค่ะ 6520 600 แจ้งออก แจ้งออกแล้วค่ะ เจ๊หยุดว่าสิพาไปนะคะ มื้อนี้ก็ว่าสิพาไปนะ แต่ว่าเพิ่นว่าอยากไปตอนเช้าๆ แต่ตี 4 สิทันบ่ ค่ะ ก็โซอยู่นี่ก็ 6 โมงแล้วค่ะ หวยออกอะไร 1537 โอ้ย แล้วก็มาแม่นแล้วก็พี่น้องเอ้ย 15 100 บาท เออ ก็ได้เลขดีแท้ ตัวเดียวเข่งๆ เขาก็ถูกนะคะ มีแต่คนมาโล จะเหนื่อยส่ำใดก็ต้องแหกคิ้วคิดตา ขึ้นมาทำงานของตัวเองอีกพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากปากหมองดองเอ้ย 85 80 19 โอ้ เลขก็หลายก็ใครอยู่พอดีกระเทิน 19 19 46 สีลาวเลยนะ 400 2 810 3715 ถึง 20 บาท 27 20 บาท โอ้ย 6 โมงแล้วเหรอ โอ้ย ปวดข้อวรกายเด้พี่น้องเอ้ย เจสซี่ไปเฮ็ดอิหยังมาคะ โอ้ย เจ็บคิง แต่ว่าเสร็จแล้วค่ะ สิถามเจ๊ตุ๊กตาก่อนนะคะ ว่าเธอจะได้ไปไหมวันนี้ 6 โมงเกือบครึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย พอแล้วก็ได้ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปให้เขาก่อนนะคะ โอ้ย เสียงก็แหบแห้ง เกินเจสซี่ เจสซี่หลุดโลก <laughs> ไม่ค่อยมีงานแบบนี้ ก็เลย จัดเต็มเนาะ งานหลานสาวทั้งที ไม่มีของถูกเลย หวยก็เลย ถูกนิดหน่อย นี่คืองานประจำของเรานะคะ ไม่ทำก็ไม่ได้ แต่ละมื้อก็ใส่อยากสิไปอัดคลิปอัดหยังอีก ทำคลิปทำคลิป เวลาพักผ่อนแทบสิบ่มีเลยค่ะพี่น้องค่ะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ค่ะ เพื่อปากเพื่อท้องนะคะ ปี ถามหาเวลาพักผ่อนบ่คะ ไม่มีค่ะ สมมุติตั้งแต่ทำคลิปทำเทิดมาเนี่ย บ่มีเวลานอนเว็นเลยค่ะ ไม่มีค่ะ แล้วมันก็ต้องไปนะคะ เอาเป็นว่าเสร็จแล้วจ้า สิได้ไปอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้า แล้วก็ไปหาเจ๊ตุ๊กตาว่าเธอสิไปบ่คะ มื้อนี้จะแชทหาเธอ โอ้ยพี่น้อง เจ้ศรีเป็นอิหยังคะ ปวดนะคะ เมื่อคืนก็ไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ นอนเลย เมื่อคืนเจ้ศรีทำท่าไหนนะคะ จำไม่ได้ค่ะ ยืดเส้น ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพนี้ก็ไปสนิทกดค่าติดตามว่าสิได้ไปหาปู่อีกบ่คะมื้อนี้ อยากไปนะคะ เดี๋ยวจะหาเจ๊ตุ๊กตาซะก่อน ว่าเธอสิไปบ่ค่ะ เพราะว่าวันอังคาร เพิ่นให้ไปแต่เวลาวันอังคาร เขาเอิ้นว่าไปหยังอะ ไปตัด ไปข่มหั้นนะ คล้ายๆ มีส่วงหั้นนะพี่น้องเอ๋ย ก็เลยอยากไปค่ะ เพราะว่าไปดูมาแล้ว คันบ่เชื่อแล้วก็บ่ต้องไปเบิ่งซะเนาะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเบิ่งคลิปใหม่ๆ ให้เจ้ศรีเด้อค่ะ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เยี่ยมชู